สวัสดีเพื่อนๆชาวสล็อตทุกคนกันด้วยนะ วันนี้นะครับ เหมือนเดิมนะ มาปั่นสล็อตค่าย PG นะ อันนี้ก็เป็นเกมของค่าย PG มันก็เกมเก่าแล้วแหละ ชื่อเกม fortune mouse นะ หรือว่าหนูให้โชคนะ เกมนี้ 18 บาท ทุน100 สล็อตค่าย PG ไป ไอ้นี่มันมีซื้อฟิลเตอร์ไหมเนี่ย ซื้อ free spin อยากซื้อ <coughs> เรียบร้อย รางวัลก้อนโตอ่ะ 60 บาทนะ ไปขยับ bet ไปเรื่อยๆ เฮ้ย อะไรอ่ะ ไป ปั่น3ไม้ไม่ได้ เพิ่ม bet bet ละ10 บาทแล้วนะ ไป อ้าว ปั่น3ไม้ไม่ได้ให้เพิ่ม bet นะครับ step 3ไม้ อันนี้ที่เขาเรียกกันนะ step 3ไม้ ถ้าปั่นไม่ได้ก็เพิ่มนะ อ่ะ ไม่ได้ เพิ่ม bet ไป โอ้ bet ละ30เลยเหรอ ไม่เอาดีกว่า ลดเลย bet ละ5 เอ้ย bet ละ10ดีกว่าไป เพราะว่า30มันเยอะเกินไง ไป bet ละ10 บาทนี่แหละ โอ้โห ตัววาย แหม ทำไมวันนี้มันรู้สึกว่าแบบไม่เข้าล็อกเลยวะ ได้ไหมเนี่ย รางวัลก้อนโต เท่าไหร่200 บาท เอาไง bet ละ30ตอนนี้เครดิตมีอยู่400อ่ะ กลัวที่ไหนล่ะครับ เอาดี3ไม้ไม่เข้าผมจะปรับนะ ถ้า3ไม้ไม่เข้าผมจะปรับนะ โอ้ย อ่ะ bet โอ้โห bet ละ50อ่ะ ไป โอ้ย150ว่ะ เหมือนเดิมนะ step 3ไม้ ไม่เข้าปรับ bet ลองไปใช้กันดู อุ้ย step 3ไม้ ก็ดูแล้วครับน้องๆ step 3ไม้อะครับ โอ้โห3ไม้ไม่ได้เพิ่ม bet 7,000นะ โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลย แม่ง โอ้ ตกใจเลยอะ ไอ้พอแล้ววันนี้ พอพอพอเลิกเล่น ลองไปใช้กันดูนะ step นี้3ไม้ 3ไม้ไม่ได้ให้เพิ่ม bet เอาเรื่อยๆ โอ้โห ไปแล้ววันนี้ bye bye สวัสดีครับ ไปถอนตังก่อน